วันที่ 22 มิถุนายน 2566 สมาคมผู้ปกครองและโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ได้ออกแถลงการณ์โดยพลเอกหม่อมหลวงเฉกฉันท์ เกษมสันต์ นายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ เกี่ยวกับกรณีของหยก เยาวชนอายุ 15 ปี โดยเนื้อหาดังนี้ ตามที่ขณะนี้มีกระแสข่าวเกี่ยวกับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ซึ่งเกิดจากการที่บุคคลต่างๆนำเสนอข่าวหรือแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมาก เกี่ยวกับเหตุการณ์อันไม่ปกติของโรงเรียน ซึ่งอาจเป็นเหตุให้เกิดความสับสน ความไม่สบายใจ หรือความวิตกกังวลของผู้ปกครอง และกระทบต่อความรู้สึกของนักเรียนจำนวนมาก สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ เป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เสริมสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างผู้ปกครองและครู อันจะก่อให้เกิดความร่วมมือในการส่งเสริมมาตรฐานการศึกษา ศีลธรรม วัฒนธรรม และสวัสดิภาพของนักเรียนและเยาวชน ขอประกาศสนับสนุนโรงเรียนในทุกวิธีการ ซึ่งที่ผ่านมาสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอด และพบว่าโรงเรียนดำเนินการเป็นไปตามระเบียบ วิธีปฏิบัติอย่างมีขั้นตอนมาตามลำดับ ทั้งนี้สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ขอเป็นกำลังใจให้โรงเรียนผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน และแจ้งให้ทราบว่าปัจจุบันทางโรงเรียนไม่ได้เฉย ยังคงกำลังดำเนินการในขั้นตอนต่อไป อยู่อย่างเหมาะสม เกิดผลดีทั้งต่อทางโรงเรียนและต่อเยาวชนที่ตกเป็นข่าว จึงขอให้ทุกฝ่ายอดทนอดกลั้นมีความเชื่อมั่นและติดตามข่าวจากประกาศของทางโรงเรียนต่อไป